การสอบปฏิบัติรถยนต์ นำรถมาจอดตรงเส้นป้ายหยุด อย่าลืมคาดเข็มขัดกันด้วยนะ ขับรถตรงไปเรื่อยๆ และเปิดไฟเลี้ยวขวา หยุดรถตรงทางร่วมแยก และเปิดไฟเลี้ยวขวา ขับรถตรงไปและเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไปยังท่าทดสอบที่ 1 ท่าที่ 1 การขับรถเดินหน้าและหยุดรถเทียบทางเท้า ขับรถเดินหน้าไปยังจุดที่กำหนดและหยุดรถได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ด้านซ้ายของรถจะต้องขนานขอบทางและห่างจากขอบทางไม่เกิน 25 เซนติเมตร โดยให้ล้อทางด้านซ้ายทับเส้นทั้งสอง กันชนด้านหน้าจะต้องไม่ล้ำเส้น และอยู่ในระหว่างเส้นที่กำหนดเท่านั้น จะถือว่าผ่าน ท่าที่ 2 การขับรถเดินหน้าและถอยหลังทางตรง ท่านี้จะให้ผู้ทดสอบขับรถเดินหน้าหนึ่งครั้ง แล้วถอยหลังหนึ่งครั้ง ในระยะทางตรง 12 เมตร โดยจะต้องบังคับรถไม่ให้ชนสิ่งกีดขวาง เดินหน้ารถในทางตรงตามช่องอย่างช้าๆ แล้วจอดหยุดรถโดยให้ท้ายรถเลยเสาต้นสุดท้าย และจากนั้นเปลี่ยนเป็นถอยหลังในทางตรง เพื่อมาจอดรถที่จุดเดิมอีกครั้ง เมื่อทดสอบท่าที่ 2 เสร็จแล้ว ให้เปิดไฟเลี้ยวขวา ขับรถเข้าวงเวียนทางขวามือ และเลี้ยวซ้ายไปรอทดสอบท่าที่ 3 ต่อไป ท่าที่ 3 การขับรถถอยหลังเข้าจอด และออกจากช่องว่างด้านซ้าย หรือการถอยเข้าซอง ขับรถเดินหน้า และหยุดรอในช่องเดินรถ ลำตัวรถต้องตรง และท้ายรถต้องเลยเสาต้นแรก จากนั้นถอยเข้าจอด และให้ลำตัวรถอยู่ในช่องจอดรถ จะต้องขับให้ล้อทั้งสองขนานกับขอบทางด้านซ้าย ห่างไม่เกิน 25 เซนติเมตร หูกระจกทางขวามือ จะต้องอยู่ในช่องจอดรถ และไม่ชนกับสิ่งกีดขวาง เมื่อจอดรถเรียบร้อยแล้ว ให้สัญญาณแตรหนึ่งครั้ง และรอเจ้าหน้าที่บอกให้ออก ในการทดสอบท่านี้จะให้ใช้เกียร์ไม่เกิน 7 ครั้ง โดยจะนับตั้งแต่ถอยหลังเข้าจอด จนกระทั่งขับออกจากช่อง และจะต้องไม่ชนหรือเบียดหลัก ล้ำเส้น หรือล้ำแนวเส้นที่กำหนดจะถือว่าสอบผ่าน เมื่อสอบเสร็จแล้ว ขับรถไปจอดด้านหน้าเพื่อรับเอกสาร กรณีสอบผ่านแล้ว นำเอกสารไปยื่นใส่ตะกร้าช่องหมายเลข 2 ที่ตึกสำนักงานด้านหน้า หรือกรณีคนที่สอบไม่ผ่าน เจ้าหน้าที่จะให้บัตรนัดเพื่อมาสอบแก้ตัวในอีก 3 วันถัดไป